ค่าสายตาแบบไหนเหมาะกับการใส่แว่นโปรเกรสซีฟ อันดับแรกต้องมารู้จักค่าสายตาบนเลนส์โปรเกรสซีฟกันก่อนค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟคือเลนส์ที่เอาไว้มองชัดทุกระยะทั้งไกลกลางใกล้นะคะ เพราะมันมีค่าสายตาสำหรับมองไกล และค่าสายตาสำหรับมองใกล้ในเลนส์เดียวกันค่ะ ทีนี้เนี่ยคนที่มีค่าสายตาแบบไหนล่ะ ถึงจะใส่เลนส์โปรเกรสซีฟ คนแรกนะคะ คือคนที่ไม่เคยใส่แว่นมาก่อนเลยมองไกลเนี่ยมองใกล้ก็ชัดมาโดยตลอด แต่อยู่ดีๆ พอเขาอายุ สี่สิบ ค่ะ เขาเริ่มมีอาการสายตายาวตามอายุค่ะ ทำให้มองใกล้เนี่ยไม่ชัด เขาก็เลยใส่แว่นโปรเกรสซีฟได้ เพราะแว่นเนี้ยจะทำให้มองไกลก็ชัด และมองใกล้ก็ชัดด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อมาคนประเภทที่สองนะคะ คือคนที่มีสายตาสั้น หรือสายตาเอียงมาก่อนแล้วค่ะ และเขาก็ใส่แว่นมาโดยตลอดเลย โดยที่เขามองเห็นชัดทุกระยะ จนกระทั่งเขาอายุ สี่สิบ ค่ะ อยู่ดีๆ มองใกล้ไม่ชัดจะต้องถอดแว่นออก เพราะเขาเริ่มมีสายตายาวตามอายุเช่นเดียวกัน ก็คือเรียกได้ว่ามีทั้งค่าสายตายาว ค่าสายตาสั้น แล้วก็ค่าสายตาเอียง คนประเภทนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะใช้เลนส์โปรเกรสซีฟเหมือนกัน พอเขาใส่แล้วเนี่ย เขาก็จะเห็นชัดทุกระยะ โดยที่ไม่ต้องถอดแว่นหรือว่าสลับแว่นไปมาเลย จะเห็นได้ว่าคนที่ตัดแว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยนะคะ ก็คือคนที่มีค่าสายตาทุกประเภทเลยค่ะ สามารถที่จะใส่ได้หมดเลย แต่มีข้อแม้นะ ว่าเขาต้องมีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะเขาจะเริ่มมีสายตายาวตามอายุค่ะ